วันที่ 9 ธันวาคม 2564 จังหวัดราชบุรีร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประจำจังหวัดราชบุรี หรือปปช.ประจำจังหวัดราชบุรี จัดกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ซึ่งตรงกับวันที่ 9 ธันวาคมของทุกปี เพื่อแสดงจุดยืนของคนไทยทุกภาคส่วนไม่ทนต่อการทุจริตคอร์รัปชัน ภายใต้แนวคิด Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริตโดยมีนายรณภพเหลืองไพโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานในพิธี ภายใต้มาตรการป้องกันและควบคุมโรคโควิด -19 ภายในงานได้จัดพิธีมอบเกียรติบัตรสำหรับหน่วยงานที่ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปี 2564 โดยมีทั้งสิ้น 49 หน่วยงาน แยกเป็นระดับ AA 8 หน่วยงาน และระดับ A 41 หน่วยงาน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้มอบนโยบายในการขับเคลื่อนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐว่า ITA เป็นเครื่องมือเชิงบวกที่มุ่งพัฒนาระบบราชการไทยในเชิงสร้างสรรค์ ช่วยให้หน่วยงานภาครัฐสามารถนำไปใช้ในการปรับปรุง พัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน การให้บริการ สามารถอำนวยความสะดวกและตอบสนองต่อประชาชนได้ดียิ่งขึ้น
จากผลการประเมินในปีงบประมาณ 2563 ทั้งหมด 113 หน่วยงาน ผ่าน 8 หน่วยงาน และปีงบประมาณ 2564 ผ่าน 49 หน่วยงาน คิดเป็น 43.36% จึงเห็นได้ว่าหน่วยงานต่างๆ มีพัฒนาการที่ดีขึ้น แต่ยังมีบางหน่วยงานที่ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน จังหวัดราชบุรีจึงมีนโยบายที่จะขับเคลื่อนการประเมิน ITA เพื่อยกระดับค่าคะแนนให้ทุกหน่วยงานผ่านเกณฑ์การประเมิน โดยอาศัยความร่วมมือจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง สร้างการรับรู้แก่หน่วยงานผู้รับการประเมิน ให้ปฏิบัติราชการด้วยความโปร่งใสซื่อสัตย์สุจริต
จังหวัดราชบุรีเป็นหน่วยงานที่เข้าร่วมรับผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐ ITA จากสำนักงานปปช.ซึ่งได้คะแนนลำดับดีขึ้นทุกปี ดังเห็นได้จากปีที่ผ่านมาอยู่ในระดับ A และในปี 2564 ได้ก้าวขึ้นสู่หน่วยงานภาครัฐคุณธรรมและความโปร่งใส ได้ผลคะแนน 95.61 คะแนน ระดับผล AA ซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของผู้บริหาร ข้าราชการและเจ้าหน้าที่จังหวัดราชบุรีที่สนับสนุนและให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงาน ทำให้สามารถก้าวสู่หน่วยงานที่มีคุณธรรม โปร่งใส และตรวจสอบได้ และพร้อมรักษามาตรฐานให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ทั้งในปัจจุบันและอนาคต